ผลบวกของจำนวนเต็มบวก ที่หาร 72 ลงตัวความหมายคำนี้ครับ ต้องการจำนวนตัวประกอบทุกตัวมารวมกันให้หมด ซึ่งหนูจะต้องรู้จริงใช่ไหมหนูจะต้องนั่งไล่จริงใช่ไหมลูก พี่มีวิธีลัดเอาไหมมันคือง่ายๆ มันต้องการเอาตัวประกอบมาบวกกันให้หมด ผลบวกของตัวประกอบทั้งหมด อ่ะ ฟังง่ายๆ สมมุติว่าถ้าเป็นเลข 10 เนี่ย ตัวประกอบมีใครบ้าง 1 10 2 5เขียนเยอะไป <laughs> ข้อนี้จะได้เท่าไหร่ ผลบวกของจำนวนเต็มที่หาร 10 ลงตัว ก็เนี่ยเอามาบวกกันให้หมดอ่ะก็คือ 18 ใช่ปะถ้าถามจำนวนตัวจะตอบ 4 ใช่ไหมถ้าถามจำนวนตัวจะตอบ 4 ฟังพี่ดีๆนะ ฟังพี่ดีนะ หาตัวประกอบเฉพาะเหมือนเดิม 72 เกิดจากใครคูณกัน 98 ก็ 89 แหละ และพี่ก็แยกต่อเหมือนเมื่อกี้เลย ใครนะบอล8 ก็2กำลัง3 9 ก็3กำลัง2ฟังพี่ดีๆฟังพี่ดีนะ เรารู้ละ มันคือใครครับตอบพี่บอล มันคือ2กำลัง3กับ3กำลัง2ผลบวก ของตัวประกอบผลบวกของตปกย่อเหมือนเดิม วิธีการก็คือ เริ่มต้นโดยการที่น้องนะฮะ เรามีตัวประกอบ2ตัว คือ2กำลัง3ให้น้องเริ่มตั้งแต่2กำลัง0ฟังดีๆนะ2กำลัง1 2กำลัง2 2กำลัง3คือพูดง่ายๆไล่ตั้งแต่ตัวที่0จนถึงตัวสุดท้ายของมัน และหลังจากนั้นนะครับ ฟังพี่ดีนะครับ จับบวกกัน ของตัวประกอบตัวแรกนะ ฟังดีๆนะครับต่อมาครับ ตัวที่2ของมันก็คือเลข3 3มันวิ่งจนถึง2เพราะนั้นก็จะกลายเป็น3กำลัง0นะครับ บวกกับ3กำลัง1บวกกับ3กำลัง2เห็นไหม เพราะมันหมดที่อะไรลูก มันหมดที่2ถ้ามันหมดที่2เราก็วิ่งตั้งแต่0จนถึง2ถ้ามันหมดที่5เราก็วิ่งตั้งแต่0ถึง5นะครับ ถ้ามีตัวประกอบตัวอื่นอีกก็ทำแบบนี้อีกนะครับ หลังจากนั้นเอาคำตอบทั้งหมดนะครับ จับคูณกัน จะได้ผลบวกของตัวประกอบ นี่คือเทคนิคลัดนะครับ2กำลัง0ได้1ตรงนี้ได้1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น4ตัวนี้ก็จะกลายเป็น8บวกให้พี่หน่อยครับ15ต่อมานะครับลูกตัวหลังครับ ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น3ตัวนี้เป็น9ใช่ไหมลูก13จะได้ไม่เสียเวลาครับน้อง15ไปคูณ13ได้เท่าไหร่ครับ ข้อนี้ตอบแล้วครับ สุดยอด